ห้า เคล็ดลับในการเลือกซื้อหาวิตามินซีมารับประทานกันค่ะ ฝากกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ใครๆก็หันมาดูแลสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อโควิด และวิตามินซีก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยนะคะ ในการที่จะทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายของเราดีขึ้น ข้อแรกเวลาที่คุณจะไปซื้อวิตามินซีนะคะ คุณควรจะต้องดูข้างกระป๋องข้างกระปุกของวิตามินซีก่อนนะคะว่ามันมีอย.หรือเปล่า อันนี้เป็นตัวแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องดู เพราะว่าตอนนี้บางวิตามินซีบางแบรนด์เนี่ยนะคะ ที่เขาโฆษณาขายหรือว่าโพสต์ขายอะไรเงี้ย มันเป็นวิตามินซีที่นำเข้ามาหรือบางคนก็หิ้วมา โดยที่ไม่รู้ว่ามันได้ผ่านอย.หรือเปล่า ซึ่งมันอาจจะเกิดอันตรายในการที่เรารับประทานไป ข้อที่สองที่เราจะต้องดูในเรื่องของการเลือกวิตามินซีก็คือ เขามีวันเดือนปีที่หมดอายุบอกเราหรือเปล่าว่าวันหมดอายุวันผลิตต้องมีวันผลิตด้วยนะคะ แล้วก็วันหมดอายุเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้วิตามินซีที่ดีมีคุณภาพนะคะ ข้อที่สามก็คือในเรื่องของสถานที่ อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเช่นกัน เอ๊ะจะรู้ไปทำไม สถานที่ผลิตมีชัดเจนทำให้เรารู้ว่าอ้อแหล่งผลิตคือที่ตรงนี้นะ แล้วไปเช็คดูซิว่ามันมีความน่าเชื่อถือได้หรือเปล่า สำหรับข้อต่อมานะคะ ก็คือเราควรจะต้องดูว่าวิตามินซีที่มันผสมอยู่ข้างกระป๋องเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่ระบุมาแค่เป็นวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัม หลังจากนั้นไม่มีข้อมูลอะไรให้ให้เราดูอีกเลยข้างกระป๋องนะคะ มันควรจะต้องมี ingredient หรือว่าส่วนประกอบว่าใน หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยวิตามินซีกี่มิลลิกรัมนะคะ ประกอบไปด้วยวิตามินตัวอื่นๆกี่มิลลิกรัม หรือว่ามีสารอะไรที่เราใส่เข้าไปให้ในวิตามินซีนั้นๆหรือเปล่านะ ดังนั้นอันนี้เป็นวิธีการที่จะเลือกวิตามินซีให้ดีและมีประโยชน์สำหรับตัวสุดท้ายนะคะ เคล็ดลับสุดท้ายก็คือเวลาที่เราเลือกซื้อวิตามินซีเนี่ยอย่าหวังแค่ว่าเอาราคาถูกเข้าว่านะคะ ของดีและถูกมีอยู่จริง แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าซื้อปริมาณมาก จะถูกกว่าก็เลยซื้อไปในปริมาณที่มาก อันนี้เป็นข้อที่ผิดนะคะ เป็นความเข้าใจที่ผิด เพราะว่าการเลือกซื้อวิตามินซีควรเลือกในปริมาณที่เหมาะสมกับการกินของเรานะคะ ไม่ควรที่จะซื้อแบบเป็นร้อยเม็ดกินไปสามเดือนก็ยังไม่หมดแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าอะไรถ้าเราทานคนเดียว สามสิบ เม็ดกำลังดีนะคะ เพราะเวลาที่เราเปิดทาน เดี๋ยวมันก็โดนความชื้น เดี๋ยวมันก็โดนความร้อนนะคะ แล้วอีกอย่างที่เน้นมากๆเลยนะคะ ก็คือบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งของวิตามินซีนะคะ ไม่ควรจะทำให้มองเห็นตัววิตามินซี เพราะว่าเท่ากับว่าแสงเนี่ยจะเข้าไปโดนวิตามินซีได้ ดังนั้นถ้าหากว่าเราไปเจอบรรจุภัณฑ์ที่สามารถที่มองเข้าไปเห็นตัววิตามินซีเลยเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ดังนั้นไปลองเลือกซื้อหาดู คลิปนี้มาเอาใจสำหรับคนที่รักสวยรักงามนะคะ อยากที่จะมีผิวพรรณที่สวยเปล่งปลั่ง เดี๋ยวเราจะมาฟังกันว่าวิตามินซีมีผลต่อการที่ทำให้เราเนี่ยมีผิวสวยเปล่งปลั่งได้ยังไงค่ะ ฝากกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ หลายคนรู้จักวิตามินซีว่ามันจะเป็นตัวที่ช่วยสร้างภูมิต้านทานทำให้ร่างกายสุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรง แต่คุณรู้อีกข้อหนึ่งไหมคะว่าวิตามินซีเนี่ยมีผลต่อเรื่องของความงามแล้วก็ศาสตร์ชะลอวัยให้กับตัวเราด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงมีหลายผลิตภัณฑ์นะคะที่เอาเอาวิตามินซีเนี่ยไปผสมเข้าไปในผลิตภัณฑ์บำรุงผิว เพราะว่าหวังว่าผิวของเราจะนุ่มสว่างกระจ่างใสจากการใช้วิตามินซี แต่ทีนี้อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่านอกจากที่เราใช้แบบทาไปแล้วนะคะ ก็ควรจะรับประทานวิตามินซีเป็นประจำสม่ำเสมอ ตัววิตามินซีเนี่ยมันเข้าไปทำอะไรในร่างกายของเรา ถึงทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มนะคะ แล้วก็รู้สึกกระจ่างใสขาวใสขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวนุ่มฟูขึ้น มันเป็นเพราะว่าเจ้าตัววิตามินซีเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนและช่วยเพิ่มการดูดซึมคอลลาเจนที่มีในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ แล้วคอลลาเจนนี่แหละค่ะ คือเป็นตัวที่จะไปทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนุ่มฟูขึ้นนะคะ มีสุขภาพดีขึ้น เพราะฉะนั้นวิตามินซีกับคอลลาเจนก็เป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยซึ่งกันและกัน แล้วคอลลาเจนก็มีเป็นปัจจัยที่ช่วยเสริมสร้างผิวพรรณของเราอยู่แล้วนะคะ อีกอันนึงนอกจากที่จะทำให้เราเนี่ย มีผิวที่กระจ่างใสขึ้น แต่ไม่ใช่แบบว่าขาวเวอร์นะคะ ใครขาวอยู่ได้ในระดับไหนก็จะขาวในระดับที่เราขาวได้มากที่สุด มันจะดูเปล่งปลั่งนะคะ ชุ่มชื่นขึ้นนั่นเองและด้วยความที่มันเป็นตัวที่ช่วยเสริมสร้างผิวพรรณนะคะ ไปถึงโครงสร้างชั้นในของผิวเลยทีเดียวนะคะ มันก็จะช่วยเนี่ยในเรื่องของการช่วยสมานแผลของเรา เราเกิดมีแผลที่ใบหน้านะคะ แผลสิว แผลบาดแผลต่างๆ มันก็จะช่วยสมานแผลเนี่ยให้หายเร็วขึ้น แล้วก็ลดจุดด่างดำนั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงเรียกวิตามินซีว่าเป็นวิตามินของความงาม แล้วก็ศาสตร์ชะลอวัยก็คงไม่ผิดค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เจ้าตัววิตามินซีเนี่ยมันเป็นตัว antioxidant หรือว่าเป็นตัวที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระที่เข้ามาในร่างกายของเรานะคะ อนุมูลอิสระก็คือไอ้พวกสารพิษต่างๆที่จะมาทำร้ายทำลายเซลล์ของเราเนี่ยนะคะ ดังนั้นเวลาที่เรารับประทานวิตามินซีเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอและเพียงพอเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วยชะลอในเรื่องของความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายรวมไปถึงเซลล์ผิวหนังด้วยค่ะ ใครสนใจว่าวิตามินซีตัวนี้คืออะไรอยากลองรับประทานก็สามารถที่จะทักลิงก์ใต้โปรไฟล์มาได้เลยค่ะ วันนี้จะมาบอก ห้า อาการที่บ่งบอกว่าร่างกายของคุณกำลังขาดวิตามินซีค่ะ ฝากกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ อาการที่บ่งบอกได้ว่าคุณเนี่ยกำลังขาดวิตามินซี ร่างกายกำลังต้องการใช้วิตามินซีอย่างหนักนะคะ ที่จะบ่งบอกได้ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือคุณมีเลือดออกตามไรฟันหรือเปล่าในขณะที่เราแปรงฟัน เพราะว่าการที่เราขาดวิตามินซีเนี่ยมันจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยไม่แข็งแรงโดยเฉพาะเส้นเลือดเล็กๆเล็กๆเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เส้นเลือดเปราะแล้วก็แตกง่าย เวลาที่เราแปรงฟันมันก็จะทำให้เกิดอาการเลือดออกตามไรฟันได้ สัญญาณเตือนอย่างที่สองนะคะ ก็คือผิวพรรณเราสังเกตได้ว่าจะรู้สึกว่าผิวพรรณแห้งกร้านหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีอาการผิวพรรณแห้งกร้านนั่นลองทานวิตามินซีเสริมเข้าไปดูนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวพรรณของเรา ทำให้ผิวพรรณโครงสร้างผิวของเราเนี่ยแข็งแรง วิตามินซีกับผิวพรรณเป็นของคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าขาดวิตามินซีก็จะมีผลกระทบในเรื่องของผิวพรรณของเรา อยากให้ผิวพรรณของเราดีแข็งแรงไม่แห้งกร้านนะคะ ก็ลองเสริมวิตามินซีกันไปค่ะ สำหรับอาการที่สามนะคะ ก็คือคุณลองสังเกตตัวเองดูซิว่าเราเนี่ยเป็นหวัดง่ายไหม มีน้ำมูก มีจาม ลักษณะของอาการภูมิแพ้เกิดขึ้นบ่อยครั้งเกินไปแล้วหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีอาการแบบนี้จากในอดีตที่ไม่เคยมีก็ลองเสริมวิตามินซีดูนะคะ เพราะว่าเจ้าตัววิตามินซีเนี่ยจากการทดลองเนี่ยเขาจะเห็นว่า เอ่อมีคนที่รับรับวิตามินซีไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยมีระยะเวลาของการป่วยด้วยโรคหวัดเนี่ย น้อยลงระยะเวลาการป่วยสั้นลงลดความรุนแรงของการป่วยด้วยโรคหวัดมากขึ้นนะคะและอีกอย่างก็คือระยะห่างของการป่วยด้วยโรคหวัดเนี่ยห่างขึ้นเพราะฉะนั้นวิตามินซีจึงเป็นตัวที่จะช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานนะคะเพราะฉะนั้นลดการก่อสารของการเกิดภูมิแพ้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นหวัดง่ายเป็นภูมิแพ้บ่อยๆก็ลองเสริมวิตามินซีให้กับร่างกายดูค่ะสำหรับสัญญาณเตือนข้อที่สี่นะคะคุณลองดูซิว่าคุณเนี่ยรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยล้าได้ง่ายหรือเปล่าเป็นการศึกษาวิจัยเล็กๆนะคะที่พบว่าผู้ชายเนี่ย ที่มีอาการเหนื่อยล้าเวลาที่เราไปตรวจสอบนะคะระดับวิตามินซีในร่างกายก็จะพบว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะมีวิตามินซีในร่างกายเนี่ยต่ำนะคะแล้วอีกการศึกษาหนึ่งนะคะก็ศึกษาในคนที่ทำออฟฟิศพนักงานออฟฟิศนะคะโดยการให้วิตามินซีไปภายในสองชั่วโมงอาการเหนื่อยล้าของกลุ่มคนทำงานออฟฟิศเนี่ยก็จะดีขึ้นสำหรับอาการสุดท้ายนะคะที่จะบ่งบอกได้ว่าเราเนี่ยควรจะต้องรีบเสริมวิตามินซีแล้วก็คือว่าถ้าเรามีแผลเนี่ยนะคะแผลของเราหายช้าเกินไปหรือเปล่านะแต่ว่าอันนี้ไปดูในเรื่องของเบาหวานด้วยนะคะถ้าเบาหวานไม่มีปัญหาอะไรก็ลองมาเสริมวิตามินซีดูค่ะเพราะว่าวิตามินซีจะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวของเราแผลที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเนี่ยมีการเชื่อมติดกันหายได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ